มา
เฮ้ย
ไกล
เฮ้ยยัง
มาดิ
ฮะ
มาไกล
เฮ้ย หา กินมะลิชัดๆตายหาเลย
โอ้
ว่าจะชักเบ้า นี่คือเขย่าขวด ตายเลยวะสีเต็มหนาเลยวะตายเลย
โอ้ยพ่อใจหลาย้
เอ ยถึงใจครับ
พ่อใจหลาย
ถึงใจหลาย ไปน้ำไหนมาครับ
ครับ
ผมไปน้ำไหนมาครับ
โอ้ยโซ่บัวมา
ไป อย่ามาซ้อนอัว
เขาสิเอิญเท่าไหร่ล่ะแซ่บ
ไปเปิดไปเปิดไป
มันส้นสีสังกะสีนี่ไหม
ไปไปไป ไปไปไปขึ้นไปขึ้นไป
โซ่บัวครับ เย็นจุ่มเลยครับ
โอ้
รถคนดังอะไรแบบนี้ครับ
เฮ้ยเอาเดียว
โอ้ ตาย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 
นั่นละ
โอ้ เป็นของเรา
อันนี้มาป่วนเขาหรือไม่อย่างเขาเนี่ยฮะเจ้าเนี่ย
ผมงึดกับผู้ใดสิห่อนกระช่างผม
เบิ่งครับ
เย็น
มากกับเย็นเย็นก็มูอีกเอา
โอ้ยตายแล้วครับมื้อนี้ว่าได้ค่าน้ำมันเลยนี่
ฮะ บริค่าน้ำมันเลย
ไม่ได้ค่าน้ำมันเลยวะ
ได้แต่ค่ารีสอร์ท
รีสอร์ทกับว่าท่านใดวะว่าได้ไปโดนหรอ
ไอ้เหี้ย
แม่นวะ
ไอ้เหี้ย
โอ้รีสอร์ท
โอ้ยจะได้ไปโดนหยางทั้งรถก็มี
รีสอร์ทซึ่งรถเกยตัว
เออ
อ๋อ โอ้ยมัวแต่ไปเกา
โอ้ยใส่หมดเลยวะ
ต้นรัว ต้องใส่หรอกพ่นไปหนีไปพ่นต้องข้างๆเลย
แซมใส่หนีบนั่น
ฮะ
หนีบใส่ หูจับหน่อย
เอ เขาไหม
สายหอนบ่นี่ เออนั่นละโอเคมีสอน
ไอ้เหี้ย นี่ครับ เอจี
เอ้ยจิไก่
โอ้ย
โอ้ยได้เที่ยวซ้ำเข้ากันนับ3-4 รอบ
โอ้ย กำลังจะได้15 16เที่ยวไหม
อย่าว่า
โอ้แรงงานเบิดมือ
15 16 เที่ยว นี่มันเครื่องมือเลย
โอ้ย
มัดมือก็จะ30 เที่ยวตัว
ตายหาตายหกใจเย็นเลย
ตายหาเลย
โอ้คืออุ่นดีเลยวะ
โอ้ย
อย่าว่าอุ่น
กินบ่เลย
ฮะ
กินบ่
ปาด
มันจะเป็นควาย
นี่อันนี้ก็มีนะกินบ่เนี่ย
โอ้ของกินไหม
โอ้ ของกินเพียบ
นั่นก็มีทั่วนั่นกินได้
โอ้มีถั่วไหม
กินได้
โอ้กินได้อยู่เลยเนาะ
เอ้ากินได้เนาะมันไม่ได้ด่าเลยเหรอ
อืม
นี่ยังเนาะ
อันนี้เขาขึ้นมาอบบ่
งานกินว่า
ขึ้นเตาอบเลยเนาะ
มันหวานเนาะ
เบิ่งก่อน สาว
โอ้ยนี่ยังครับ นี่ยังครับ
วันนี้แอร์ห่างบ่มีผู้สาวมานั่งนำเลย
ที่แรกก็ว่าสิมาแล้วว่าบอกแอร์ห่าง
ฮะ
รถกลับเลยว่ะ
แม่นบ่
โอ้
เออ
อย่าว่า
ที่แรกสิมา
เออที่แรกอีเบียร์สิมา
เบียร์ไหนอีก
ฮะ
ฮะเดี๋ยว เบียร์นี่ไหน
ฮะ
ไอ้ไปซื้อเบียร์
อ๋อ
ไอ้ยะ เอ้ย โอ้โห ไหนผู้สาวมาอีกแล้ว
เดี๋ยว
ตายหาเลยเสี่ยบอย
คุณตลาดนัดครับผม
กล้องผม
เป็นตลาดนัดไหม
ตายเลย
โอ้ยผู้สาวสิมาหา
เขา สิมาขับรถซอย
โอ้ ไอ้เหี้ยว่ะ
เอาอีหลี
หืม
เขาว่างสองมือเขาว่าสิมา
เขาขับรถเป็นอาชีพบ่
ขับรถเป็นอาชีพ
เขาขับรถเนี่ย
ไม่กล้าสินเงิน
ยืดใส่ยืดใส่
อยู่จอมพระ
ไอ้ยะไอ้ยะ เขามาแล้วเขาเจ้า ถ้าเขามาเรา เขาจะขับรถเนี่ย
เอา
เขา
เขามาแล้วเขาก็นอนแต่ตัวเนาะแต่ว่าแอร์มันบ่เย็นนี่สำคัญแล้วเลยกลับ
พอกู
คันคอยว่าคันมานี่เจ้าจอดสักประมาณครึ่งชั่วโมงแท้ล่ะ
โอ้ยสิไปจอดนะ เขามาเลวเขามาเลว
โรบคอป มาจากไหนวะ
ก็ประกอบนี่เด้ทีมงานมีพี่สายโทร11
มาบุกถึงสายโทร12นะพี่น้อง
มันไม่ง่วงเพิ่งเขาอีก
ไอ้ยะ
ไอ้ห่า
เย้ เจ้าวายฮะ
โอ้ยยับเมน
โอ้โห ผมมาตอนนั้นก็สาวอีกคนหนึ่งครับมามือนี่ครับซื้ออย่างนะ
สาวอีกคนเบียร์วะน่ะ
ซื้ออย่างนะซื้อเบียร์
มันว่า
ฟาดกินเป็นแต่เมามั่นดีแล้ว
เป็นตาแสบเนาะ
ไอ้ยะ
จักโบกมึงเนี่ยนะ
ยะ
จักโบกมึงเนี่ย
โอ้ ย
นี่
ได้แจ็คโบกใหญ่ๆเนาะ
เออโบกยังไงเว้ย
ได้มานำหัวหน้าแล้วหัวหน้าพระเอก
นั่นวะ
ฮะ
ได้หัวหน้าเสือสมนี่พระเอก
ไปกันได้ละมุ้ยเจ้าอ่ะ
แบบไหนวะ แบบไหน
โอ้ขอยมาเกี่ยวเด้อวะ
รถจอดนอนอยู่บ่วะแต่ว่าคนหายว่ะ
เอ้ยอะ
โอ้แน่นอนฝนมันตกบัดนี้อัน
อ้าว เออ
รถมัน
อย่างวะ
อยู่หมกกระหม่องอยู่รถแต่ว่าคนบ่อยู่ว่ะ
เออว่ะ เผากันเองเหรอที่นี่เอ้าตายห่าเลย
ว่าด่าขึ้นรถมานำเลย บ่ด่ามานำเลยอีหลี
ผู้ใดก่อนนี่
เหรอ
ผู้ใดมาเยกนี่
โอ้รถหลายกันพวกมึงจะรบกันมองใดวะ
เขาเท่หมองหูด่างเลยวะ
ใส่มังหันรถตกทางอยู่ใส่
นี่ละนี่ละนี่ละ อันนี้
ไร ข่อยจะมาถ่ายรถตกทางเลยเนี่ย
ไว้ นี่ละนี่ละตกอยู่หมองนี่ละบอกให้มาทายก่อนก็บอกมาทายเขามาทาย้กันจะ
โอ ยมันเสร็จแล้วเนาะหัวหน้า
กันชนนี่เปิดอ้าปากขึ้นจะว่าสิแล้ว
รถไผ่รถไผ่
รถบักนั้นนะอยู่ท้ายนี่ละอยู่ท้ายสองนี่ละ
ทีมงานนั่นบ่
เออทีมงานนี่ละ
ขั้นไหน
เอ๊ะบักคันเด็กกาแรงๆติดไหมวะสายบุญเดียวไปน้ำเฮาอ่ะ
เดก้านะ แม่นบอกอ๋อ
ไปเจ้าสูบปลาละแซม
แล้ว ปุ่มท่านแล้วเลย
แล้วไปจี้ปลากินน้ำเหล้าจะเข้ากันมั้ย โอ้นี่บ่ตกนี่บ่
เออตรงนี้แล้วตกลงนี่แล้วยกล้อเจอเลยเลยว่ะ
โอ้โห อย่าวายยกล้อ
เอายกล้ออีหลีแล้ว
เอายังหลักขึ้นวะ
นี่แล้วมักสองข้อ
โอ้
มักเขียวซอยชีวิตไว้
เดี๋ยวต่อชีวิตเนาะ
แอร์บ่เย็นจังซี่เจ้ายังกล้าขึ้นมา
บ๊อบ
เปิดได้บ่ดีทางพี่
ฮะ
ฮะเปิดบ่ได้บ่ได้
เปิดได้
แอร์บ่เย็นก็อยากขึ้นมาน้ำน่ะล่ะผมอยากได้วิชาเนาะ ห่อนซ้ำใดก็ต้องมาว่ะ
อ๋อห้องนี้เนี่ย
เออของดีนะมีบ่
ของดีก็มีแต่อย่างนะ
อย่าบอกว่าซุ่มไก่เด้อ
เออเนี่ย ครับ
นั่นแหละของขัง
มีของดีหรอก
เดี๋ยวว่ะ
แนวใดมันแซ่บมันนัวก็เฮ็ดเอา
เดี๋ยวว่ะ แล้วมันแสบมันนัวปะล่ะ
หมูที่มากก็บ่แซ่บพุ่นละเดียววะ ต้องเปลี่ยนกันบ้านเฮา
เป็นหยัง
มันฮ้อน
ซ้อนอัว
โซ่อุ่นหัวอีก
นั่นเด้หูสั่งรับล่มแหมเจ้ากับ
รับลมจะได้มันเปิดได้ซ้ำนี่
อย่าว่าเปิดไปอีกทางนึงมาได้บ่
ล็อก
เปิดอีก
เปิดนี่ละ
จังสันมันจะรับล่มจังได
เอาก็รับลม
มันต้องเฉียงมานี่เนาะแซม
เออมันเขียนยังสั่นเข่าเลยล่ะ
ไปทางไหนวะเนี่ย
หากินตั้งนมยางตั้งสายเก่าตั้ง
โอ้ใจเย็นใจเย็นมา
ไอ้ยะเขาทักทายเจ้าว่ะเอ้ย <laughs> ยกมือใส่อีก
หัวอีหลีเออ
เริ่มขี้ข้านเริ่มเบื่อแล้ว
เยอะว่ะเบื่อยังฮะ
ขี้ข้านแล้วไม่ชอบ
มีการรับผิดชอบ
ไปใช่มัน
หานอนเว้นเหรอ
เยอะว่ะนอนเวน
อ๋อ
นอนเซิงดี โอ้
แล้วเมื่อเฮ็ดงานเมื่อซ้ำนี่ พ่อจะได้ยัง
เสียงโทรไปเป็นตะวันเรือใบเดี๋ยววะ เนาะ
เออ
โอ้วิ่งสบายครับทางนี้ครับ วิ่งสบายวิ่งสบาย
ไปสิ
แล่นสบายแล้วเนาะ
งานมันว่างานมันได้ไปทางเขาว่าแซ่บ
งานใส่ ฮะ
ส่วนบ้านสัง
บ้านไหนนะ
กระสังไหม
โบ
พี่เต็งไหม13ไหมได้ไปวะ
โบ ไปเบิ่งรถจมน้ำแล้ว
อ๋อรถจมน้ำอยู่อันนั้นนะ
เออยี่นั่น
รถจมอยู่อันนี้แม่นวะ
ฮะ
ไพศาล
ไพศาลบ้านไพศาล อ่ะสำนี้แหละครับ เดี๋ยวเขาเบื่อคุณเพนนะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ